วันนี้เป็นวันครบรอบวันสถาปนาเมืองระนองครบรอบ 159 ปี ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกระนองขึ้นเป็นเมืองจัตวา แยกระนองออกจากชุมพรไปขึ้นตรงต่อกรุงเทพ และทรงโปรดเกล้า <coughs> พระราชทานศักดิ์ท่านคอทุเชียง เป็นพระยารัตนเศรษฐี เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พศ 2405 ครับ ก็วันนี้ก็จัดมาครบรอบ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 21 แล้วครับนะครับ ซึ่งท่านโคสุเชียงเนี่ยได้รับโปรดเกล้าเลื่อนมาศักดิ์ทั้งหมด 4 ครั้งครับ จากครั้งที่ 3 พระยารัตนเศรษฐี ครั้งที่ 4 ก็เป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี หลังจากท่านปราบกบฏเมืองระนองเสร็จนะครับ ซึ่งท่านก็มีอายุได้ 86 ปี ก็ถึงแก่อนิจกรรม และศพของท่านก็ไปฝังตามประเพณีจีนที่ภูเขานั้นเรียกว่าเขาระฆังทองสุสานของท่านสร้างเมื่อปีพศ 2426 แล้วก็บันทึกว่าใช้เงินในการสร้างสุสานในเวลานั้น 600 ชั่ง คือ 21 กรกฎาคมนี่เป็นวันสถาปนาเมืองระนองนะครับ ที่เราจัดมาทุกปี และ 25 พฤษภาคมนี่เป็นวันถึงอนิจกรรมของท่านคอทุเชียงครับอ๋อที่นี่คือจัดมาตั้งแต่ระนองครบรอบ 138 ปีจัดครั้งแรกนี่ผมจัดที่นี่ก็จะมีทำบุญตักบาตรนะครับ ก็มีคนระนองนี่มาร่วมทำบุญตักบาตรและมาร่วมกันจัดงาน คือผมจัดเนี่ยในนามของคนระนอง วันนี้ก็มีพระมาสวดก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับแล้วก็มีการแจกทุนทางการศึกษาให้นักเรียนทั้งหมด 50 ทุน ทุนละ 1,500 บาทครับ5โรงเรียนก็มีโรงเรียนพิชัยรัตนาคารสตรีระนอง โรงเรียนชาติเฉลิม โรงเรียนเทศบาลเขานิเวศ โรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามครับทั้งหมด 5 โรงเรียนวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าพรเทพผ่องศรีครับ และท่านอนุสรณ์ตันโชติกุลครับ ท่านรองอนุสรณ์จันโชติกุลครับมาร่วมงานนี้ด้วยครับ ครับก็ระนองนี่คือเป็นเมืองจากนักท่องเที่ยวที่เขามาที่นี่เขาบอกว่าระนองนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าท่องเที่ยว แล้วก็ผู้คนเมืองระนองก็น่ารักนะครับ ก็อยากให้คนระนองนี่ครับได้ดูแลส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ให้รักคนระนองไว้นะครับครับอย่าทอดทิ้งกัน